เรื่องล่าสุดใช่ไหมครับ
ทุบใครคะ
อ๋อ อยากกินปู
อ่า
ก็คือเป็นคนชอบกินอาหารทะเลอยู่แล้ว แล้วก็ลงไปก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ก็คือแค่อยากกินปู แล้วก็แบบเวลากินปูก็ต้องทุบปูก่อน แล้วก็แกะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลย
ต้องไปต้องไปกินแถวทองหล่อไหมครับ
อย่าไปคิดกันเยอะ อะไรนะ
ต้องไปกินแถวทองหล่อไหมครับ
อะไรนะ
ต้องไปกินปูแถวทองหล่อไหมครับ
ไม่จำเป็นนะปูมีเยอะแยะมากมายกินที่ไหนก็ได้
อ่า
นะฮะแต่ทองหล่อก็น่าจะดีนะ
อ่าต้องไปกินตอนบ่ายโมงไหมครับบ่ายโมงบ่ายสอง
เมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อ
เป็นยังไงบ้างกับการที่เขาเข้าไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาท
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยคือก็งงอยู่เหมือนกันนะครับต้องใช้คำว่างงคือโอเคต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเราแยกกันก่อนนะครับไอ้เรื่องของภาพที่ลงก็คือเป็นภาพที่ผมจะลงอะไรก็เป็นสิทธิ์ของผมนะฮะแต่เรากำลังจะพูดถึงเราของคุณปูมัณฑณานะครับที่ได้มีการไปแจ้งความผมกับทนายแก้วที่สน.ทองหล่อนะครับคือเรื่องนี้ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่า เป็นสิทธิ์ของคุณปูที่คุณปูจะเข้าใจว่าผมไปหมิ่นประมาทหรือจะไปร่วมสนับสนุนทนายแก้วให้หมิ่นประมาทเป็นสิทธิ์ของคุณปูเลยนะครับแต่ต้องบอกคุณปูด้วยว่า ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นน่ะผมก็เชื่อว่าไปถามนักกฎหมายหลายๆท่านคุณปูจะรู้นะครับว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ผมจะไปสนับสนุนหรือไปหมิ่นประมาทคุณ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนกับคุณปูก็พยายามที่จะบอกว่าผมไปใช้คำว่าโบ๊ะบะ นะหรือว่าไปสนับสนุนทนายแก้วผมคำว่าโบ๊ะบะมันคืออะไร ผมอ่ะยืนอยู่ข้างคุณปูด้วยซ้ำนะ ผมอ่ะถามทนายแก้วให้ในรายการว่า แก้ว มันมีคนบอกว่าคุณเนี่ยไม่เอาเงินไปคืนเขาทั้งหมดคุณคืนไปแค่100,000คุณเหลือ 50,000 ทำไม แก้วเขาบอกว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้ครับผมทำงานไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะเท่าที่จำได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็บอกอ้าวคุณเป็นทนายความคุณไม่โบ๊ะบะเลยอ่ะเท่าที่ทราบมาเขาบอกคุณไม่โบ๊ะบะคุณต้องโบ๊ะบะคุณต้องเร่งรีบคุณต้องจัดการให้มันเร็วหน่อยอะไรแบบเนี้ยแก้วเขาบอกอ๋อไม่ได้ละครับจะให้เขาไปนู่นไปนี่ไปด่าคนไปผมทำไม่ได้ ถามว่า ผิดตรงไหน ถ้าเกิดว่าผมจะผิด ในการตั้งคำถามในฐานะของคนเป็นสื่อว่าทำไมคุณถึงไม่เอาเงินไปใช้เขา คนที่ยืนตรงนี้ก็ผิดหมดนะเพราะคุณเป็นสื่อคุณต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอาพี่หนุ่มเนี่ยอย่างคุณมาพูดกับผมเนี่ยมาถามผมอย่างเงี้ยผมก็ต้องตอบ ถูกไหมครับว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรเกิดขึ้นบ้างผมก็ตอบไปถึงเวลาตอบเสร็จปุ๊บกลายเป็นถูกไปแจ้งความมันเป็นแฟร์มันแฟร์กับทางสื่อหรือทุกคนไหมฮะ ผมว่ามันไม่แฟร์เพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์ของคุณปูแต่สุดท้ายอ่ะถ้าเกิดว่ามันถูกพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่า ผมไม่ได้หมิ่นประมาทคุณอ่ะเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะฮะผมจะใจดีกับคนที่มีเหตุและผลแต่ถ้าคนไม่มีเหตุและผลผมไม่ใจดีด้วยนะครับผมก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีกลับนะฮะในข้อหาที่คุณไปแจ้งความเท็จนะครับกลั่นแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญาคุณลองไปเปิด ข้อกฎหมายดูดีๆนะครับหรือไปถามทางทนายของคุณดู นะครับคือ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าในบางครั้งเนี่ย คุณได้รับคำปรึกษาจากใครมาเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะแต่เวลาติดคุกเนี่ยผมบอกนะว่าทนายไม่ได้ติดนะฮะ คือตัวความต่างหากที่เป็นคนจะติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำอะไรคุณคิดให้ดีๆนะครับ
พี่หนุ่มสื่อในรายการก่อนหน้านี้ที่ได้ข่าวว่าทนายจากรายการโหนกระแส มันพาดพิงถึงรายการเรามันทำให้รายการเสื่อมเสียตรงนี้พี่หนุ่ม
คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโหนกระแสเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกกล่าวอ้างอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเอะอะอะไรก็ต้องโหนกระแสเอะอะอะไรก็ต้องโหนกระแสคือผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณจริงๆที่ทุกคนคาดหวังกับรายการโหนกระแสคาดหวังกับผมแต่ผมเองอ่ะได้มีการพูดไปหลายๆครั้งแล้วว่า โหนกระแสเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ถือกฎหมายนะครับเราไม่ใช่ศาล เราไม่ใช่ตำรวจนะครับเราเป็นแค่กระบอกเสียงแต่กระบอกเสียงก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องนำเสนอหรือต้องพูด ให้กับเรื่องราวในทุกๆเรื่องราวของสังคม เพราะว่าเรามีรายการอยู่เนี่ย หนึ่งรายการ <laughs> มีพิธีกรอยู่คนเดียวแล้วออกรายการก็คือ อาทิตย์ละ5 วันคือ มันก็มีเรื่องราวที่แบบคนร้องมาเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจในมุมของจุดยืนของรายการด้วยนะครับคือบางครั้งเนี่ยอย่างเรื่องของคุณปูอย่างเงี้ยที่แบบมันมาพูดบอกว่าโหนกระแสไม่ได้นำเสนอโอ้โหผมไม่อยากนำเสนอผมอยากนำเสนอจะตายคุณปูก็บอกมาสิว่าคุณปูอยากมาออกผมก็อยากให้มาออกผมได้เรตติ้งผมไม่อยากคุณโอ้โหคุณเป็นตัวเรตติ้งอยู่แล้วทำไมใครจะไม่อยากได้ถูกไหมฮะอยากได้แต่ผมไม่ทราบคุณอยากจะมา ถ้าผมรู้ว่าคุณอยากจะมาเนี่ยผมเชิญคุณอยู่แล้วนะฮะแต่วันนี้มันผ่านจุดนั้นไปแล้ว วันนี้มันเป็นเรื่องคดีความแล้วเพราะฉะนั้นมันคงย้อนกลับมาไม่ได้
จริงๆก่อนหน้านี้มีคนติดต่อให้มาออกไหมครับในกรณีที่เรื่องการยืมเงิน
เคยนะครับอ๋อเรื่องการยืมเงินไม่เคยนะฮะไม่เคยเพราะว่าอยู่ดีๆเขามีการโพสต์ถึงคนใดคนหนึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยตอนหลังถึงได้มารู้เป็นทนายแก้วพอรู้เป็นทนายแก้วผมก็เลยถามทนายแก้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในรายการเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะผมก็ยังพูดในรายการว่าถ้าคุณปูพร้อมก็หรือคุณก็มาออกได้ จะได้มาเจอกันจะได้คุยให้มันจบกันไปเพราะเห็นบอกอยากจะมาออกก็มาได้ผมก็พูด ผมจะไปนั่งหมิ่นประมาทคุณเพื่ออะไรคุณไม่ได้เป็นคู่กรณีกับผมแล้วผมก็ไม่ได้ไปจงเกลียดจงชังอะไรคุณแล้วเราก็เคยรู้จักกันมาก่อนมันไม่ใช่เหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแต่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณปูถ้าคุณปูจะเข้าใจแบบนั้นหรือฟังใครมาก็เป็นสิทธิ์ของคุณปู
ซึ่งตัวพี่ปูเองเขาบอกว่าเขาเป็นดาราชื่อดังมีตำแหน่งรองรับที่ตัวพี่หนุ่มเองอะทำให้เขาเสียชื่อเสียงเขาก็เลยแบบทนไม่ไหวต้องไปแจ้ง
ผมทำให้เขาเสียชื่อเสียงตรงไหนผมยังคิดไม่ออกเลย
เขาบอกว่าหมิ่นประมาททำให้สังคมเกลียดชัง
เพราะว่ามี
ตรงไหนอะ คำว่าโบ๊ะบะ คำที่ผมบอกว่าแก้วคุณรับเงินเข้ามาทำไมคุณแบบไม่จัดการให้เขาคุณไม่โบ๊ะบะให้เขาเลย คำว่าโบ๊ะบะคืออะไรคือทำไมคุณไม่รีบจัดการคุณไม่แบบจังหวะคุณมันไม่ได้เหรอคุณต้องรีบทำให้เขาสิ หมิ่นประมาทตรงไหน
หรือว่าเป็นเพราะว่าพี่หนุ่มอาจจะขออนุญาตนะเข้าข้างทนายแก้วหรือเปล่า
ถ้าผมเข้าข้างทนายแก้วผมจะไม่ถามแบบนั้นนะแก้วหรอก
อาจจะสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมเป็นแก้วผมโดนถามแบบนั้นผมอายนะ คุณไม่คืนเงินกับเขาเหรอธรรมดาคุณเขาบอกว่าเขาทนายความคนอื่นเขา1,000เองคุณไปเรียกเขาอย่างเงี้ยคุณเกินไปหรือเปล่า นี่ผมเข้าข้างทนายแก้วเหรอ
แสดงว่าการสอบถามทนายแก้วก็คือใช้มาตรฐานของความเป็นโหนกระแสคือเป็นกลาง
ใช่แต่มันอาจจะเป็นสไตล์ของพี่ที่ถามแต่พี่ก็ต้องการให้ได้รู้ข้อเท็จจริงว่า ตกลงแก้วอ่ะเอาเงินเข้ามาแล้วไม่คืนเขาจริงไหม แต่ถ้าคุณปูรู้สึกว่าเขาโอเคเขาเสียหายกับคำตอบของทนายแก้ว มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไงฮะแต่ผมก็มองว่าทนายแก้วเขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงเพราะในวันที่มีการโพสต์เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทนายแก้วเขาก็เสียหายนะในมุมของเขาว่าอ้าว ก็ในเมื่อผมรับงานมาแล้วแล้วคุณมาเลิก ไม่ให้ผมทำผม ก็คืนในจำนวนนี้ไปแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็เก็บไว้ส่วนคุณปูจะเอาคืนหรือไม่เอาคืนเรื่องของเงินก็เป็นสิทธิ์ของคุณปูแต่ผมตัวพี่เองไม่เกี่ยว พี่เป็นแค่สื่อแล้วก็ถามให้เท่านั้นเอง
จริงๆคือจะใช้มาตรการของ เดียวกับที่ฟิล์มไหมครับที่บอกถ้าหมายมาถึงหมายเรียกมาถึงก็จะ
ฟ้องกลับ
ฟ้องกลับ
แบบนั้นเลยครับ
ก็คือใช้มาตรการเดียวกับของฟิล์ม
คือของกรณีพี่ปูนี่พี่หนุ่มเตรียมรับมือหรือว่าตั้งรับยังไงบ้าง
ถูกต้อง เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องรับมืออะไรเลยครับว่าไปตามข้อเท็จจริงเลยและผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยก็เห็นอยู่แล้วคนที่ดูรายการเห็นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องนักกฎหมายด้วยคือเห็นอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร นะครับผมไม่ได้ไปพูดนะว่า เฮ้ยคุณปูเขาอย่างนั้นอย่างนี้คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมถึงมาโทษทนายแก้วไม่ใช่นะผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะคุณไปดูซะใหม่ นะ
อย่างน้อยก็คือกรณีนี้ก็คือกลั่นแกล้งให้เราได้รับโทษอาญา
สำหรับผมผมมองแบบนั้น
ส่วนตัวพี่หนุ่มรู้จักกับพี่ปูไหมคะในฐานะนักแสดงเคยร่วมงานอะไรอย่างนี้ด้วยกันไหมคะ
ผมไม่ได้สนิทกับคุณปูนะฮะแต่ว่าเคยรู้จักก็คืออาจจะผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมคงก็อย่างที่เขาบอกเขาเป็นดาราดัง แต่ผมไม่ดังไงผมก็เลย อาจจะไปเอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้
ถ้าเขาจะมีไก่เกลี่ยพี่หนุ่มโอเคไหมครับหรือว่าให้ไปเจอ
มันเกินการไกล่เกลี่ยไปแล้วครับและผมไม่จำเป็นต้องไกล่เกลี่ยกับคุณด้วย
อ่า
ในเมื่อคุณ มาแจ้งความผม
อ่า
บอกว่าผมไปหมิ่นประมาทคุณ ก็ว่าไปตามสิทธิ์ของคุณเท่านั้นเองผมก็ว่าไปตามสิทธิ์ของผมแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้น คือสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าตำรวจเองเนี่ยก็น่าจะมีดุลยพินิจนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
คุณหนุ่มมองไงครับเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> คำพูดของการไปแจ้งความของคุณปู มัณฑณาซึ่งจริงๆแล้วอ่ะข้อกฎหมายเนี่ยคำหมิ่นประมาทเนี่ยมันต้องดูบริบททั้งหมดไม่ใช่แค่คำคำเดียว คิดยังไงครับคำนี้รวมไปถึงกรณีของฟิล์มอ่ะที่ หมิ่นประมาทหาว่าคุณหนุ่มหมิ่นประมาททั้งที่ข้อเท็จจริงแล้วอ่ะเขาเป็นคนขอโทษคุณหนุ่มเองแล้วก็ยอมรับเองทั้งหมดแต่สุดท้ายต้องมาแจ้งความเนี่ยคิดยังไง
คือถ้าเกิดเรื่องของคุณปูผมถือว่าผมพูดจบแล้วนะฮะก็เป็นไปตามนั้นโอเคมาพูดถึงเรื่องของคุณฟิล์มนะครับ เรื่องนี้ผมให้ความสำคัญมากกว่าเรื่องของคุณปู ผมว่าเรื่องของคุณปูเนี่ย ขี้ผง นะฮะคือผมไม่ได้สนใจ แต่เรื่องคุณฟิล์มเนี่ยผมสนใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็อยากให้คุณฟิล์มเนี่ยลองกลับไป คิดทบทวนให้มันดีๆนะครับเพราะว่า ถ้าทุกคนในประเทศไทยยังจำกันได้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนเปิดคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาในนั้นเนี่ยมันมีชื่อนะฮะของหนุ่มกรรชัยเนี่ยปรากฏอยู่ ก็คือรายการโหนกระแสนะครับจะเอาทางฝั่งของบอสพอลเนี่ยมาออกรายการแล้วก็จะมีเขียนพี่หนุ่มก็จะเขียนให้นะฮะคุณกฤษอนงค์จะเขียนให้หาทางลงให้สวยๆเลยนะครับแล้วมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็บอกว่าตอนนี้พี่หนุ่มเขายังไม่สามารถจะคุยด้วยได้หรอกเพราะทางนู้นเขาอยากจะคุยกับพี่หนุ่มผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าก็เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ก็คือนู่นนี่ต่างๆนานาคือจัดการเป็นธุระให้เรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการบอกด้วยว่า20 ล้านครับ คือ คนไทย ไม่ได้โง่นะฮะ คนไทย กินข้าว แล้วผมมั่นใจว่าสิ่งที่ทุกคนได้ยินเนี่ยผมใช้คำว่าวิญญูชนที่ฟังเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไร นะฮะแล้วนั้นน่ะ มันคือผม ถามย้อนกลับไปว่า วันนั้นทำไมผมถึงเปิดคลิปนี้ผมมีเหตุผลครับ วันนั้นน่ะผมกำลังดำเนินรายการเรื่องราวของ The iCon อยู่ ผมถามว่าถ้าคลิปเนี้ย ตกอยู่ในมือของคู่กรณีของผมหรือคนอื่นๆคนใดคนหนึ่งซึ่งต้องการจะทำร้ายผมหรือทำลายผมเขาเปิดมาแล้วเขาบอกว่าอ้าวเนี่ย หนุ่มกรรชัยกับนักร้องดังคนนี้มาร่วมมือกันแล้วไปเรียกเงินเขาเนี่ย ผมเสียไหมฮะ ลูกผมจะมองหน้าเพื่อนมองหน้าพ่อแม่เพื่อนผมยังไงพ่อแม่เพื่อนของเขายังไง มันกลายเป็นพ่อเขาเนี่ยไปเรียกรับเงินจากชาวบ้าน มันไม่เป็นธรรมฮะ ผมเองในฐานะที่มีส่วนได้เสียผมก็จำเป็นที่ต้องเปิดคลิปนั้นขึ้นมาแล้ววันนั้นเนี่ยผมเนี่ย ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยว่าเป็นใครนะผมดูดเสียงผมไม่ได้เอ่ยชื่อผมว่าเป็นนักร้องท่านหนึ่งแต่สุดท้ายแล้ววันนั้นน่ะจำกันได้ใช่ไหมครับพอผมเปิดคลิปนั้นไปเนี่ย ไม่เกิน 2-3 ชั่วโมง คุณฟิล์มเองเนี่ยเป็นคนวิ่งไปที่ช่อง8เอง แล้วไปขอสัมภาษณ์ที่ช่อง8กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วออกมาแถลงข่าววันนั้นใครไปบ้างอะฮะ ใครไปไหมวันนั้นมีใครอยู่ที่นี่ไปไหมฮะ คุณ มีอยู่ใช่ไหมไปใช่ไหม คุณได้ยินใช่ไหมว่าคุณฟิล์มพูดว่าอะไร คุณฟิล์มบอกว่า ผมต้องขอโทษพี่หนุ่มด้วยครับ ที่ผมเอาชื่อพี่หนุ่มไปพูด ทุกคนได้ยินหมดนะฮะ ผมถามว่าวันนั้นขอโทษถ้าคุณไม่ผิดคุณขอโทษผมทำไม คุณขอโทษผมทำไมก่อนผมถามนี่ผมถามกลับไปนะคุณฟิล์ม คุณขอโทษผมทำไมถ้าคุณไม่ได้ผิดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าคุณไปตบทรัพย์หรือคุณจะบอกว่าเป็นงานอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่นะอีเวนต์ก็ได้ คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะเอาชื่อผมไปโกหกคนอื่นไปบอกคนอื่นว่ากรรชัยเรียก20 ล้าน แล้วคุณออกมาขอโทษผมด้วยเรื่องนี้ คล้อยหลังไปแค่2 เดือน2 เดือนกว่าคุณไปแจ้งความผมนะฮะที่ห้วยขวาง ผมยังไม่เห็นหรอกครับคุณแจ้งอะไรผมบ้างแต่คุณก็ออกข่าวว่าไปแจ้งความผมว่าทำให้คุณเองเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ผมถามว่าในวันนั้นคุณขอโทษผมแล้วแล้วคุณไปแจ้งความผมทำไม คุณต้องการอะไร คุณมีเจตนาอะไรที่จะทำร้ายผมเหรอหรือยังไงหรือกลั่นแกล้งผมเหรอให้ผมได้รับโทษทางอาญาให้ผมได้ติดคุกเหรอหรืออะไรหรือแก้เกี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณกลับ ไปดูนะฮะเรื่องราวของข้อกฎหมายคุณไปดูมาตรา173 174ดูกันแล้วกันนะครับ ว่ามันเข้าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือเปล่า ผมไม่รู้หรอกว่า ทนายความหรือใครก็ตามแต่หรือจะมีคนอื่นที่บอกคุณว่าคุณทำแบบนี้ผมพูดเหมือนเรื่องของคุณปูเลยครับว่าเวลามีเรื่องอะทนายความไม่ได้ติดคุกนะคนที่จะติดคุกคือคุณนะครับถ้าเกิดผมเอาเรื่องคุณคุณลองดูแล้วกันแต่เรื่องนี้ผมบอกผมก็สุดซอยเหมือนกัน
พี่หนุ่มมองยังไงบ้างกับที่คุณฟิล์มบอกว่าหนึ่งในข้อหาที่เขาแจ้งความพี่หนุ่มคือพี่หนุ่มพูดแรงเกินไปจนทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ผมพูดแรงตรงไหนอะไอ้การที่อยู่ดีคุณเอาชื่อผมไปบอกคนอื่นว่าผมเรียกเงิน20 ล้าน ไม่แรงเหรอ
เขาบอกว่าเขาไม่เป็นพี่น้องกับเราแล้ว
ไม่แรงเหรอ เป็นพี่น้องกับผมยังไงก็ในเมื่อเขาไม่ใช่น้องผมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่น้องผมแล้วคุณจะมาพูดอะไรว่าเป็นพี่น้องผมไม่เป็นพี่น้องใส่หงใส่หัวเลอะเทอะ ไม่มีผมไม่ได้มีน้องคนนี้อยู่แล้วก็เป็นแค่คนรู้จักคนหนึ่งเคยร่วมงานกันมาแล้วก็แยกย้ายกันไป เขาก็เรียกผมพี่ผมก็เรียกเขาฟิล์มแต่วันนี้ก็จะมีเรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องเรียกผมพี่ก็เท่านั้นเองก็เรียกไอ้ก็ได้ไม่แปลก
แต่ตอนนี้หมายมาถึงบ้านหรือยังครับ
ยังครับผมรออยู่ฮะ คือจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องหมายมาถึงบ้านด้วยกัน วันไหนที่ผมว่างเนี่ยผมจะเดินทางไปที่สน.ห้วยขวางผมจะไปขอพนักงานสอบสวนเนี่ยดูนะครับว่ามีการแจ้งความผมหรืออะไรยังไงหรือเปล่าถ้ามีการแจ้งความดำเนินคดีผมเลยก็แล้วแต่เนี่ยผมก็สวนตรงนั้นเลยเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องรอให้หมายมาถึงนะครับผมเดี๋ยวผมวันไหนว่างๆผมจะไปดูนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงไหนๆพูดถึงเรื่องคุณฟิล์มแล้วผมอันนี้กราบนะครับผมยกมือไหว้เลย ขออนุญาตนะครับอาจารย์ประมาณครับ ผมเนี่ยก็ในฐานะที่รู้จักอาจารย์ประมาณมาก็พอสมควรนะครับแล้วก็เคารพท่านนะฮะผมมีเรื่องอยากจะถามท่านนิดนึงครับวันนั้นเห็นท่านเองเนี่ยพาคุณฟิล์มไปแจ้งความที่ห้วยขวางเห็นอาจารย์พูดคำว่าจันไล ผมขออนุญาตถามอาจารย์ผ่านทางนี้นะครับว่า นักกฎหมาย พูดคำนี้ ไม่ผิดหรอครับ หรือว่าเป็นทนายความแล้ว ด่า คู่ความ ว่าจันไรได้ ถ้าเกิดว่า อาจารย์ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายอาวุโส ถ้าหากว่าสามารถที่จะด่าแบบนั้นได้ ดีครับจะได้เป็นบรรทัดฐาน ที่ทำให้นักกฎหมายคนอื่นๆเนี่ยเขาออกมา แล้วก็ใช้คำพูดแบบนี้ได้ นะอันนี้อยากเรียนถามจริงๆด้วยความโง่เขลาของผมผมอยากทราบเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมายผมเลยอยากรู้ นะครับอันนี้ฝากเรียนถามท่านด้วย นะฮะผมอยากรู้ว่าผิดหรือเปล่า นะเพราะเป็นถึงนักกฎหมายอาวุโสน่าจะรู้ครับ อย่างน้อยก็ให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ
พูดถึงเรื่องนักกฎหมายนี่มันมีทนายคนหนึ่งพูดถึงเรื่องกระสือเนี่ย ยังไงฮะ
ทนายธรรมราชเหรอครับเรื่องกระสือ
ครับ
คือจริงๆต้องบอกแบบนี้นะผมก็อยากพูดเรื่องนี้เหมือนกัน ทนายธรรมราชกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกันเลย ผมมองว่ามันเป็นสีสัน ทนายธรรมราชเนี่ยผมเอาตรงๆนะฮะผมรู้สึกว่าแกก็มีคนน่ารักนะ คือแกเป็นคนน่ารักนะเวลาผมแบบเข้าไปอำแกไปแซะแกไปว่าแกอะไรเงี้ยแกก็ อำผมกลับก็แซะผมกลับก็ว่ากันไปผมว่ามันเป็นสีสันน่ะเวลาแล้วแกก็ไม่บล็อกผมนะผมก็บล็อกไม่บล็อกแกนะ แต่มันก็ดูขำๆอ่ะแล้วแกก็ไม่ได้เกินเลยกับผมด้วยคือแกก็ไม่ได้ล้ำเส้นแกก็อยู่ในกรอบแต่ถ้าเกิดโอเคมันเลยกรอบไปผมก็เชื่อว่าแกก็คงใช้กฎหมายในการจัดการผมผมก็ใช้กฎหมายในการจัดการเขาสุดท้ายก็ไปคุยในชั้นศาลถ้าเกิดว่าศาลบอกว่าเอ้ยคุณผิดคุณขอโทษไปผมก็ขอโทษอ่ะก็จบหรือเขาผิดขอโทษผมเขาขอโทษก็จบผมก็จบ เราไม่ได้เป็นเอาเป็นเอาตายกันนะฮะกับทนายธรรมราช แต่สำหรับคนอื่นไม่ใช่ ผมว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันล้ำเส้นผมเกินไปผมก็ไม่ยอม
อย่างคุณอี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ยอมจะไปจบที่คุกอย่างพี่หนุ่มจะต้องมีจบที่คุกด้วยไหมคะ
คืออันนั้นเป็นส่วนของคุณอี้กันละกันแต่ผมฝากบอกตรงนี้แล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะแจ้งความผมเนี่ยผมเข้าใจได้นะ ว่าเขาอาจจะแบบมีประเด็นทำให้เขาแต่ผมบอกเลยนะเขาไปแจ้งความคุณอี้เนี่ย ผมว่าจะแย่นะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณอี้น่ะเป็นคนบ้า อี้แทนคุณเนี่ยเป็นคนบ้า คือเวลาที่อี้เขาทำอะไรเนี่ยเขาไล่บี้ไล่ขุดไล่แบบ ตามหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงว่าผมว่าอี้นี่แบบสุดๆนะผมบอกเลยแล้วผมว่าเหนื่อยอ่ะ คือไปแจ้งความเขาว่าเหมือนไปแจ้งคนบ้าเพราะเขาบ้าในการขุดตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะ
พี่หนุ่มมีอะไรอยากจะฝากถึงฟิล์มไหมคะถ้าเขาฟังอยู่
ก็นั่นแหละ อ๋อไม่มีแล้วครับคือผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำอะไรเขารู้อยู่แก่ใจ นะครับรู้อยู่แก่ใจนะฮะแล้วก็ มีคนก็ฝากมาบอกด้วยนะฟิล์ม ไม่ต้องพยายามโทรไปหาเขานะครับเพื่อที่จะไปให้เขามาเป็นแบบ เอาจะพูดดีไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะพูดเลยได้เลยพ่อ
ก็เอาเป็นไรแล้วกันเอาไว้ผมมาทราบมาคุณฟิล์มพยายามโทรหาบุคคลบางบุคคลก็แล้วกันนะครับเพื่อที่จะแบบดึงเข้ามาเพื่อที่จะดึงเข้ามาเพื่อ discredit ผมแต่คนนั้นนะเขาบอกเลยบอกว่าไม่ต้องโทรไปหาเขาแล้วนะฮะเพราะเขารำคาญ เขาไม่รับโทรศัพท์ เนาะแล้วก็พยายามจะไปดึงเรื่องแบบนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมดูแล้วมันเลอะเทอะ
พี่หนุ่มรู้สึกไงทนายฝั่งนู้นให้สัมภาษณ์ในวันนั้นที่บอกว่าพี่หนุ่มพูดจนทำให้คนเกลียดฟิล์มทั้งประเทศ ตรงนี้พี่หนุ่มรู้สึกกับประโยคนี้ยังไงบ้างครับผม
มันจำเป็นต้องเป็นผมพูดเหรอ คนเขาไม่ได้เกลียดกันทั้งประเทศอยู่แล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นผมอะ สิ่งที่คุณทำอะ มันเกี่ยวอะไรกับผมอะ ผมก็เป็นแค่คนที่แบบถูกพาดพิง คุณต้องเข้าใจผมถูกพาดพิงผมถูกเอาชื่อไปแอบอ้าง ว่า ผมไปเรียกรับเงิน20 ล้านจากพวกคุณ ผมเป็นสื่อผมทำเพื่อสาธารณประโยชน์ การที่ผมเปิดเรื่องนี้ถือว่าผมเองปกป้องตัวเองนะฮะตามมาตรา329นะครับแล้วที่สำคัญที่สุด คุณรู้หรือเปล่าว่า เรื่องนี้เนี่ย ทางสอบสวนกลางหรือกองปราบเองหรือทางท่านจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ย ท่านก็บอกเองว่าหนุ่มควรจะต้องเปิดเพราะมันมีเรื่องความผิดของคุณกฤษอนงค์รวมอยู่ในนั้นด้วย แล้วผมก็ได้ให้ปากคำทั้งหมดแล้วผมก็แจ้งความทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ทำให้ใครไปเกลียดใครฮะผมแค่ปกป้องสิทธิ์ของผม ส่วนผมไม่สามารถไปห้ามประชาชนทั้งประเทศเขามองคุณว่าเป็นแบบไหนได้อย่ามาโทษผมฮะ คุณต้องกลับไปดูพฤติกรรมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อน
ตอนนั้นที่เขาเอาชื่อพี่หนุ่มไปแอบอ้างวันนั้นพี่หนุ่มได้แจ้งความไหมครับหรือว่าไม่ได้เอาเรื่อง
พี่หนุ่มตอนนั้นพี่หนุ่ม แจ้งความไปแล้วใช่ไหม
ผมแจ้งความ
ตอนนี้ก็คือสอง
ไม่ผมแจ้งความที่กองปราบอยู่แล้ว
ก็รอหมายนี้กลับมา
เรื่องนี้ ใช่
น่าไปถึงไหนบ้างคะ
อะไรนะ
สำหรับกรณีล่าสุด
เมื่อยเหรอ
ถึงไหนแล้วบ้างคะตอนที่ไปแจ้งที่กองปราบตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
ก็ตอนนี้กองปราบก็น่าจะดำเนินการอยู่ครับเพราะว่าได้มีการเช็คไปล่าสุดก็บอกกำลังดำเนินการอยู่
คุณขากับวลียังเหมือนเดิมว่าอย่ามีเรื่องกับหนุ่มกรรชัยคำนี้
อ๋อไม่ละครับจริงๆแล้วทุกคนมีเรื่องกับผมได้หมดเพียงแต่ว่ามันก็ต้องดูบริบทของข้อเท็จจริงแหละครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไร นะครับแล้วก็ผมเองก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ ว้าวมากๆ กับสิ่งที่คุณมีการไปแจ้งความผมเลยตอนที่คุณเองก็เคยออกมาขอโทษผมแล้ว มันว้าว
จากนี้จะว้าว
พี่หนุ่มหนักใจไหมครับ
ยืนยันว่าว้าวใช่ไหมครับ
ขึ้นกว่าเดิมไหมพี่จะมีว้าวกว่านี้
ฮะ
ยืนยันว่าว้าวใช่ไหมครับ
หนักกว่านี้ไหม
ว้าวว้าวว้าว
พี่หนุ่มหนักใจไหมหลังตรุษจีนมาเราก็โดนไปสอง
เออปีทองปีทองไหม
ไม่หนักใจอะครับ คือผมบอกงี้คือตัวผมเองอะตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวเข้ามาทำรายการโหนกระแสหรือว่ามาอยู่ในวงการข่าวอะ ผมรู้เลยว่าผมอะ ก้าวขาข้างหนึ่งไปบนศาลแล้ว คือมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าสื่อทุกคนนะรู้ เพียงแต่ว่าประเด็นมันไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูดหรือเป็นประเด็นขนาดนี้ผมเชื่อว่าทุกคนโดนหมดอย่างคุณพุทธอภิวันเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็มีบ้างเรื่องคดีความเพียงแต่ว่าแกไม่ได้ออกมาพูดแต่ผมเป็นคนปากหมาชอบออกมาพูดเท่านั้นเอง
พี่หนุ่มครับหลายคนก็ห่วงถึงความปลอดภัยด้วย ว่าแบบมันจะมีการ กับเราอะไรมากขึ้นไหมครับตอนนี้
ผมว่าคนเหล่านี้ เขาคงไม่เล่นนอกเกมอยู่แล้วล่ะครับผมเชื่อว่าเขามีสามัญสำนึกพอนะครับมีอะไรก็ไปเล่นกันในเกมมีอะไรก็ไปสู้กันในกระบวนการของข้อกฎหมายถ้าเขาคิดว่าผมผิดก็ไปแจ้งความไปฟ้องศาลเอาผมคิดว่าผมไม่ผิดผมก็ ยื่นข้อเท็จจริงเสนอไปแล้วผมก็แจ้งความกลับฟ้องกลับเท่านั้นก็จบ
สอบถามถึงวันที่ 11 กุมภาได้ คะที่จะไปเป็นพยานให้กับ DSI เรื่องคุณแตงโมพร้อมไหมคะพี่หนุ่ม
อ๋อเรื่องนี้ผมให้ฝ่ายกฎหมายเป็นคนดูแลอยู่แล้วครับ ว่า
จะเดินทางไปด้วยตัวเอง
อะไรนะ
จะเดินทางไปด้วยตัวเองไหมคะ
ต้องดูก่อนครับว่าว่างหรือเปล่าถ้าไม่ว่างผมให้ฝ่ายกฎหมายไปแต่ว่าก็ยินดีนะครับที่ให้ความร่วมมือเพราะว่าเรื่องของคุณแตงโมเนี่ยผมก็ให้ความร่วมมือมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ครับ ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายคนเนาะเราไลฟ์หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปโหนกระแสไม่ตามย้ำอีกครั้งหนึ่งรู้ว่าพี่หนุ่มไปชี้แจงว่าเรื่องของคดีคุณแตงโม
เรื่องอะไรฮะ เรื่องคุณแตงโมเหรอครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำแต่ผมช่วงนี้ผมทำไม่ได้ ผมเป็นพยานบอกเล่า ในชั้นสอบสวนของคดีคุณแตงโมในวันที่ผมทำรายการโหนกระแสเมื่อ3 ปีก่อน ผมทำเยอะมากผมทำเยอะมากๆจริงๆและผมได้สัมภาษณ์ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ตำรวจก็เลยถอดสำนวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ จากคลิปของโหนกระแสเนี่ยแล้วก็ส่งให้อัยการแล้วก็ส่งไปที่ศาล นะครับตัวผมเองเนี่ยก็โดนตำรวจเนี่ยเรียกไปสอบว่าใครพูดยังไงอะไรยังไงผมก็ เซ็นชื่อแล้วก็เป็นพยานบอกเล่าไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ชั้นพิจารณาแล้วนะครับผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอำนาจในการออกมาทำอะไรได้อีกจนกว่าเรื่องนี้เนี่ยศาลจะตัดสินไปก่อนหรือมีการรื้อฟื้นเรื่องนี้โดยศาล อันนั้นนะผมทำได้เต็มที่เลยแต่ตอนนี้ผมขอให้เห็นใจผมด้วยผมรับผิดชอบไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับช่องเพราะมันเป็นเรื่องราวของการละเมิดอำนาจศาลครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพูดซะยาวเลยเนาะ